ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ค่ะ
ไปดูกันต่อนะครับกับเรื่องราวของสาวสวยเสียงดีคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับน้องไอซ์ AF9 เขาปลื้มมากเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยละครกำลัง on air กับละครเรื่องอุบัติรักเทวากระแสดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะโอ้โหเรียกว่านะคะน้องไอซ์ของเราคุณผู้ชมค่ะก็หลากหลายความสามารถจริงๆเลยนะคะร้องเพลงก็ร้องเพลงเพราะนะคะ
ครับ
รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยแสดงละครเขาบอกว่าอุ้ยแฟนคลับก็ติดเธอเหนียวแน่นมากๆเลยนะคะนี่ละครเรื่องนี้นะคะอุบัติรักเทวาเนี่ยก็ออกอากาศอยู่ทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะทางช่อง
ใช่
True for You นั่นเองโดยคุณไอซ์เนี่ยก็รับบทเป็นน้องยูอิชื่อน่ารักนะ
ยูอี
ยูอิ
เย่
เป็นนางฟ้าผู้ช่วยของโทคิยะ
เธอกี้
อ่ะอันนี้ละครไทยหรือเปล่าคะ
แล้ว
ชื่อญี่ปุ่นไปหมด
ก็อาจจะเป็นแบบละครญี่ปุ่น
อ๋อเขาเป็นละครแบบว่าเอาซื้อลิขสิทธิ์มาประมาณนี้ป่ะใช่ไหม
น่าจะ True for You ไงยู
เออ
รับบทโดยก๊อฟพิชยะใช่ไหมฮะ
ค่ะอู
ทำหน้าที่ช่วยให้โทคิยะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนั่นเองนะฮะ
้ อื มค่ะนี่คุณก๊อฟไงนะเออหน้าน้องเขาก็แบบว่าเป็นสไตล์แบบว่าเด็กญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ
ใช
งานนี้น้อง่ไอซ์นะคะก็ได้เปิดเผยถึงการร่วมงานกับคุณกอล์ฟนะคะว่ารู้สึกดีค่ะที่ได้ร่วมงานกับคุณกอล์ฟนะคะและในกองเนี่ยก็สนุกสนานเป็นอย่างมากเลยนะเขาบอกว่าโอ้โหกระแสตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยดีใจมากๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะงานเพลงสวรรค์ in Love เป็นเพลงประกอบละครอุบัติรักเทวาเนี่ยเขาบอกว่าได้ร่วมงานกับคุณว่านไฉใช่ไหมคะโอ้ชื่อเก๋เนาะ
เยี่ยม ครับ เก๋ไก่ไหม
ของวงOne Two Three Soul เนี่ยนะคะเขาบอกว่าดีใจนะคะเป็นการร้องเพลงที่คุณไอซ์เนี่ยเขาชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ
อืม เอาคุณไอซ์เนี่ยเขาเป็นแชมป์
แม่
AF9 นะคุณนะ
เป็น The Winner เลย True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 เขาเคยเรียนร้องเพลงที่วิทยาลัยดนตรีและก็การแสดงด้วยนะ
เป็น The Winner เลยใช่ไหม อื ม ค่ะ
SCA เนี่ยจนได้แชมป์ AF9 ก็ได้มีโอกาสทำงาน ที่หลากหลายในวงการบันเทิงและที่สำคัญน้องไอซ์ฝากมาบอกกับเราว่า
อืม
โอกาสทุกโอกาสนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่มอบโอกาสให้กับน้องไอซ์ทำไมอ่ะ
อุ้ยขนลุกเลยอะ สิ เก่งไง
ใช่ไหม
เออใช่ไหมอ่ะน่ารักน่ารัก
ต้องไปดูในคลิปการประกวดแต่ก่อนนี้
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหน้องไอซ์
มีโอกาสได้ติดตามน้องไอซ์ไหมคะ
โอ้
performance ก็เลิศใช่ไหม เออเออเออ
อย่างนี้เลยอะย
เออระวังโดน
ู
prop ของทีมงานจัดไว้นะคะ
<laughs>
<laughs> เออ
นะฮะเพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยเขาจะอ่อนกว่ารุ่นพี่ปีหนึ่งที่แบบพี่เหมือนพี่เพิ่งจบใหม่ๆใช่ไหมพี่
ค่ะ อ่า
F8 ใช่ไหมแล้วไอ
ค่ะ
F9
อ่า
พี่ก็ตามไปดูติดขอบเวทีเลยโอ้โหไม่ธรรมดา F9 เลิศจริงๆสุดยอด
อ๋อ ไม่ธรรมดาใช่ไหมอืม นะแล้วก็ละครของน้องไอซ์เนี่ยก็ออกอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ช่อง True for You นั่นเองทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะ
เรากำลังพูดถึง น้องไอซ์
AF9
AF9 หรือว่าน้องไอซ์พรพัฒสอนนะครับไม่ใช่ไอซ์นะฮะเพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยร้องเพลงไม่ได้
อืม อ่ะ <laughs> แล้วไอ
แต่เขา
acting เขาได้
มีตำแหน่งนางงาม
นางงามอะไร
ที่ดาววิ่งควาย
<laughs>
นะคะ
เมา
ชลบุรีก็เธองานใหญ่นะ
อืม
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง